สภาร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยฝันร้ายนะครับต่อรัฐบาลก็ต้องบอกก่อนนะครับตอนนี้นะครับถ้าเราสังเกตดีๆนะครับว่าวันนี้รัฐบาลเองโดยภูมิธรรมพยายามที่จะไม่ให้นะครับสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือว่าสสรเนี่ยนะครับมาจากการเลือกของประชาชน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะมันคือฝันร้ายมันคือฝันร้ายต่อรัฐบาลเลยก็อย่างที่บอกว่ารัฐบาลชุดนี้ได้มาเป็นรัฐบาลได้เพราะรัฐธรรมนูญปี สองห้าหกศูนย์ ซึ่งแน่นอนครับว่าหลังจากนี้เขาคำนวณแล้วว่าเขาไม่สามารถที่จะสู้ในสนามเลือกตั้งโดยประชาธิปไตยเป็นของประชาชนและให้ประชาชนเป็นคนตัดสินใจได้นะครับเป็นเป็นคนตัดสินได้เขารู้ว่าเขาจะต้องแพ้แน่ๆนะครับในเกมนี้เขาจึงพยายามที่จะร่าง ครับรัฐธรรมนูญนะครับที่เป็นฉบับของเขาเพื่อให้เข้าข้างเขาเพื่อเป็นตัวเขาเพราะว่าต้องบอกก่อนว่า มีเคยทำเอามาแล้วหนึ่งครั้งนั่นก็คือตอน อ่าสมัยของยิ่งลักษณ์ ในสมัยของยิ่งลักษณ์นะครับที่มีการนะครับให้นะครับสภาร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับมาจากการเลือกนะครับของรัฐบาลและอีกเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยมาจาก การเลือกของประชาชนทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดมาคนละคนเนี่ยซึ่งแน่นอนครับยี่สิบสองคนเป็นตัวหลักและก็เจ็ดสิบเจ็ดคือพระรองไว้ฉะนั้นเองซึ่งแน่นอนครับเรื่องนี้ก็มีข้อมูลนะครับที่ออกมาเปิดเผยนะครับต่อที่เป็นคนของเพื่อไทยเองด้วยซ้ำนั่นก็คือหมอเหวง ครับหมอเหวงบอกว่าขอภูมิธรรมเนี่ยพูดให้ชัดที่มาของสสรเนี่ยจี้ทำตามสัญญาประชาคมก่อนการเลือกตั้ง ก็คือหมอเหวงเองเนี่ยออกมาจี้ชัดเรื่องนี้เลยว่าเอ๊ะทำไมภูมิธรรมเนี่ยถึงไม่พูดให้ชัดว่าที่มาของสสรมาจากไหนแน่นะครับแล้วก็บอกว่าให้ทำตามสัญญาประชาคมเนี่ยก่อนการเลือกตั้งด้วยนะครับหมอเหวงนะครับขอภูมิธรรมเนี่ยพูดให้ชัดว่าที่มาของสสรเนี่ยจี้ทำตามสัญญาประชาคมก่อนการเลือกตั้งนะครับเมื่อวันที่หกตุลาคมนายเพศนายแพทย์นะครับเหวงโตจิราการ อดีตแกนนำ อดีตแกนนำนะครับนปชและอดีตสสพรรคเพื่อไทยนะครับระบุทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะครับกรณีนายภูมิธรรมเวชยชัยนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะประธานคณะกรรมการเพื่อพิจารณาศึกษาแนวทางในการทำประชามติเพื่อแก้ไขปัญหาความเห็นที่แตกต่างในเรื่องของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพศ สองห้ หกสิบ ตอบกระทู้สดด้วยวาจานะครับของนายพิริศนะครับนายพลิตนะครับ วัชระสินธุสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่ไม่ได้ยินนะครับ แต่ไม่ได้ยืนยันว่าสภานะครับสภาร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยหรือว่าสสรเนี่ยทั้งหมดมาจากการเลือกตั้งหรือไม่ ก็คือ อย่างที่บอกว่าประชาชนก็รอฟังว่าวันนี้นะครับทางภูมิธรรมเนี่ยนะครับจะเป็นคนบอกหรือเปล่านะครับจะเป็นคนย้ำให้ประชาชนได้มั่นใจว่าสสรนะครับสมาสมาสภาร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยจะต้องมาจากการเลือกตั้งของประชาชน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ประชาชนเป็นคนเลือกเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่มีการพูดตรงนี้นะครับแล้วก็บอกว่าประชาการที่จะแก้ไขเนี่ยนะครับแต่รับประกันได้ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้จะเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นทั้งทั้งที่เมื่อก่อนบอกว่าเป็นประชาธิปไตยของประชาชนแต่เนี่ยเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นซึ่งมันเห็นได้ชัดนะครับนายเพศนายแพทย์นะครับเหวงนะครับระบุว่านะครับ ภูมิธรรมไม่ได้ยืนยันว่านะครับสสรทั้งหมดมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนทั้งประเทศทำให้ต้องตั้งข้อสังเกตว่าจะซ้ำรอยในยุคของนะครับ ในยุคนะครับยิ่งลักษณ์หรือไม่ ที่จะมีนะครับสสรที่กำหนดโดยพรรคเพื่อไทยเนี่ยยี่สิบสองคนนะครับเป็นผู้ร่างหลักเป็นผู้ร่างหลักนะครับยี่สิบสองคนเนี่ยเป็นผู้ร่างหลักและมีสสรที่เลือกจากประชาชนจังหวัดละคนรวมเจ็ดสิบเจ็ดคนมาเป็นเพียงพระลำดับ น่ากังวลและน่าระแวงสงสัยครับนะครับก็คือต้องบอกก่อนว่านายแพทย์เหวงเนี่ยบอกว่าเมื่อตอนที่สมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับเป็นคนทำเนี่ยสสรเนี่ยกำหนดนะครับโดยให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยเข้ามายี่สิบสองคนเป็นคนร่างหลักนะครับเป็นคนร่างหลัก แล้วสุดท้ายก็โดน เรื่องของนี่ไงครับเพราะว่าอะไรร่างรัฐธรรมนูญฉบับนั้นเพื่อให้ไปเอื้อประโยชน์กับตัวเองสุดท้ายก็โดนรัฐประหาร ครั้งนี้มันก็จะกลับมาวนกลับมาเหมือนเดิมหรือเปล่าว่าพรรคเพื่อไทยกำลังจะทำแบบนี้อีกหรือเปล่า และสุดท้ายเราก็จะวนกลับไปที่เดิมหรือเปล่า นี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นณตอนนี้นี่คือคำพูดของนายแพทย์เหวงนะครับซึ่งเป็นอดีตนะครับของแกนนำนปชด้วยและก็เป็นอดีตนะครับของสสพรรคเพื่อไทยเองด้วยนะครับ นายแพทย์เหวงระบุด้วยว่าภูมิธรรมและพรรคเพื่อไทยต้องยืนยันครับว่าสสรเนี่ยทั้งหมดเนี่ยต้องมาจากการเลือกตั้งโดยตรงจากประชาชนทั้งประเทศตามสัดส่วนประชากรตามที่ได้ให้สัญญาประชาคมเอาไว้ในระหว่างการเลือกตั้งครับ นี่คือการยืนยันนะครับของนายแพทย์เหวงนะครับซึ่งเป็นอดีตนปชและเป็นอดีตของสสพรรคเพื่อไทยด้วยนะครับบอกว่านะครับจะต้องทำตามสัญญาประชาคมที่ให้ไว้ระหว่างการเลือกตั้งแต่ก็ที่บอกนะครับว่าวันนี้คำพูดนะครับของพรรคเพื่อไทยที่ให้ไว้ตอนเลือกตั้งเนี่ย นะครับมันจะเป็นผลหรือเปล่าเพราะการเลือกตั้งที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทยก็บอกแล้วนะครับว่านะครับ ช่วงที่เลือกตั้งนะครับปราศัยหาเสียงหรือนโยบายอะไรหรือ แคมเปญอะไรต่างๆการรณรงค์ต่างๆเนี่ยเป็นการแค่โฆษณาหาเสียงเท่านั้นไม่ได้มีไม่ได้มีผล เป็นแบบนั้นอีกหรือเปล่า เพราะว่าพรรคเพื่อไทยได้เคยไม่รักษาคำพูดมาแล้ว ไม่ทำตามคำพูดของตัวเองมาแล้ว ครับ ทรยศประชาชนทำมาแล้วตบัดสัตย์ต่อประชาชนมาแล้วหักหลังต่อประชาชนมาแล้วไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนก็ทำมาแล้วไม่ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนก็ทำตามมาแล้วและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์หรือเปล่าที่นะครับพรรคเพื่อไทยจะไม่ทำตามคำพูดของตัวเอง และพรรคเพื่อไทยกำลังจะทำให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นรัฐธรรมนูญ ฉบับของตัวเอง เหมือนกับที่ เหมือนกับที่นะครับ รัฐบาลของในยุคของยิ่งลักษณ์เนี่ยก็เคยทำแบบนี้มาแล้ว เคยทำแบบนี้มาแล้วก็คือให้นะครับสสรเนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นคนกำหนดมายี่สิบสองคน นะครับเป็นผู้ร่างหลักเลยยี่สิบสองคนเนี่ยคือผู้ร่างหลักแล้วก็เพื่อให้บอกคิดว่าเฮ้ยมันเป็นของประชาชนอะไรของประชาชนก็ให้ประชาชนเลือกมาอีกเจ็ดสิบเจ็ดคน แต่เป็นเพียงแค่พระอันดับ พระอันดับเฉยๆประกอบก็คือเหมือนกับว่าให้ตัวเองมีความชอบธรรมง่ายๆล่ะก็คือเลือกมาเลยยี่สิบสองคนอ่ะเป็นคนร่างหลักนะครับแล้วทำแล้วก็ดูแล้วก็เลือกอีกเจ็ดสิบเจ็ดคนมานะครับแต่ไม่ได้มีอำนาจอะไรเพราะยี่สิบสองคนที่เป็นคนร่าง นะครับพวกนี้คือคนที่แบบแค่นี้ คือทำความชอบธรรมให้กับตัวเองง่ายๆนะครับมันจึงน่ากลัวแล้วก็น่าน่าระแวงน่าสงสัยมากว่าวันนี้พรรคเพื่อไทยกำลังจะทำแบบนี้หรือเปล่าด้วยเหตุผลอะไรครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าตอนนี้นะครับสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือว่าสสรเนี่ยนะครับฝันร้ายต่อรัฐบาลและทำไมล่ะครับว่าสภาร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยจึงเป็นฝันร้ายต่อรัฐบาล เพราะมันมีข้อมูลนี้ครับเดี๋ยวเราลองไปฟังข้อมูลตรงนี้นะแล้วลองวิเคราะห์ตามว่ามันจริงหรือเปล่าครับ ทำไมสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือว่าสสรเนี่ยจึงเป็นฝันร้ายต่อรัฐบาลนะครับแต่ละจังหวะก้าวของรัฐบาลนะครับแต่ละจังหวะก้าวของนายภูมิธรรมเวชยชัยอันผ่านขบวนการนะครับคณะกรรมการศึกษาแนวทางการทำประชามติและแนวทางร่างรัฐธรรมนูญ มากด้วยความรอบคอบเปี่ยมด้วยความรัดกุมนะครับอย่างชนิดยอดเยี่ยมและนะครับสูงสุดในทางการเมือง อาจดูนะครับอาจแลดูว่าแย้งและสวนกับประกาศก่อนนะครับกับประกาศก่อนวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมก็คือที่ก่อนการเลือกตั้งอะที่บอกว่ามีการทำสัญญาไปก็คือมาดูแย้งแล้วก็ดูสวนกันหรือแม้กระทั่งนะครับที่อยู่ใน เอ็ม โอ ยู เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาและวันที่ สอง สิงหาคมไปบ้าง แต่ก็จำเป็นจะต้องยอมรับต่อสถานภาพนะครับสถานการณ์ใหม่อันเนื่องมาจากกรณีอันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมซึ่งเป็นรากฐานอย่างแท้จริงของปฏิบัติกรรมที่เรียกว่ารัฐบาลพิเศษ เพราะมันมีรัฐบาลพิเศษนี้ไงและรัฐบาลพิเศษนี้มันมาจากไหนครับ มันเกิดขึ้นได้เพราะรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ถูกต้องไหมมันไม่ได้เกิดขึ้นได้เพราะรัฐธรรมนูญหก หกประชาชนรัฐบาลพิเศษโดยเพื่อไทยเนี่ยนะครับได้มาเป็นรัฐบาลได้เพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องทำให้รัฐธรรมนูญฉบับที่จะทำใหม่เนี่ยนะครับเข้าข้างเขาเป็นของเขาเพื่อให้เขาได้มาเป็นรัฐบาลอีกครั้งเพื่อให้เขามาใหญ่อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะครับ แสดงว่าแบบนี้เขาก็ไม่ได้คิดถึงผลประโยชน์ของประชาชนไม่ได้คิดถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติแต่เขาคิดว่าจะทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองกลับมาครองอำนาจอีกเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับเรื่องนี้นะครับจำเป็นต้องเห็นใจรัฐบาลที่มีนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีเรื่องนี้ต้องเข้าใจองค์ประกอบแห่งรองนายกรัฐมนตรีที่มีอันสะท้อนถึงความหลอนรวมหลอมรวมอย่างหลากหลายนะครับนั่นก็คือมิได้มีเพียงพรรคเพื่อไทยนะครับเพียงพรรค การเมืองเดียวนะครับหากแต่มีพรรคภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติพรรคพลังประชารัฐและแม้กระทั่งพรรคชาติไทยพัฒนาอยู่ด้วยแสดงว่าพวกเขากำลังจะรวมหัวกันนะครับเพื่อร่างรัฐธรรมนูญให้ฉบับให้พวกเขากลับมามีอำนาจหรือเปล่าเขาไม่ได้คิดถึงประชาชนเขาไม่ได้คิดถึงหลักของประชาธิปไตยเขาไม่ได้คิดถึงหลักว่าวันนี้ ถ้าถ้าถ้าเกิดรัฐธรรมนูญเป็นของประชาชนก็ให้ประชาชนเป็นคนตัดสินว่าจะเลือกใครเข้ามาเป็นรัฐบาล ครับเลือกใครเข้ามาจัดตั้งรัฐบาลเลือกใครมาเป็นนายกแสดงว่าพวกเขาไม่ได้คิดแบบนี้พวกเขาคิดจะเป็นรัฐบาลด้วยวิธีการช่อฉนกลในอะไรก็แล้วแต่ผ่านรัฐธรรมนูญฉบับนี้ใช่หรือเปล่า ปัจจัยนี้เองที่ทำให้นายภูมิธรรมเวชยชัยต้องรอบคอบรัดกุมครับยิ่งกว่านั้นความรู้สึกร่วมในลักษณะอันเป็นสมารมนะครับ สมารมระหว่างพรรคเพื่อไทยภูมิใจไทยพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคพลังประชารัฐและพรรคชาติไทยพัฒนาก็คือชัยชนะ อันอ่ะก็คือชัยชนะอันพรรคก้าวไกลที่ได้จากการเลือกตั้งโดยมีกว่า สิบสี่ ล้านเสียงนะครับและจำนวน หนึ่งร้อยนะครับห้าสิบเอ็ด สสเพราะเขารู้หรือเปล่าว่าวันนี้นะครับขนาดว่าอันนี้รัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับที่ออกมาและประชาชนถ้าให้มีการเลือกตั้งพรรคก้าวไกลจะมามากกว่านี้หรือเปล่าและเขารู้ว่าพวกเขาจะสู้ไม่ได้หรือเปล่าพวกเขาจะทำไม่ได้หรือเปล่าอย่างที่บอกว่าวันนี้รัฐธรรมนูญฉบับนี้เขาไม่ต้องการจะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าอย่างที่บอกว่าวันนี้รัฐบาลที่เราเห็นอยู่ตอนนี้มันคือรัฐบาลเดิม เพิ่มเติมคือเพื่อไทยไปเป็นนั่งร้านเพราะเมื่อก่อนนี้คนที่อยู่ฝั่งรัฐบาลก็คือพรรคภูมิใจไทยพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคพลังประชารัฐพรรคชาติไทยพัฒนานี่คือรัฐบาลเดิมแต่เพิ่มเติมมีเพื่อไทยเข้าไปเป็นนั่งร้านและวันนี้เขาจะยอมให้ไปแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ทำให้พวกเขามีอำนาจเป็นรัฐบาลได้เหรอครับ นี่คือสิ่งที่สะท้อนให้เห็นณตอนนี้ครับ นะครับหากผีผามในเรื่องสภาร่างรัฐธรรมนูญผลจะเป็นเช่นไรนะครับ ยิ่งเมื่อยอดเงินบริจาคของแต่ละพรรคการเมืองแสดงเจตจำนงผ่านการเสียภาษีประจำปี สองห้าหกห้า ที่พรรคก้าวไกลได้มาเป็นอันดับหนึ่งจำนวน สี่สิบ ล้านนะครับ สี่สิบ ล้านบาทนะครับยิ่งน่าหวาดกลัวนะครับเนื่องจากนะครับเป็นฐานจากจำนวนผู้แสดงเจตนารมณ์อุดหนุนอุดหนุนเนี่ยสูงสุดถึง แปดหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รายขณะที่พรรคเพื่อไทยพรรคภูมิใจไทยพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคพลังประชารัฐรวมกันแล้วยังห่าง นะครับทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยพรรคภูมิใจไทยพรรคเสรีรวมไทยนะไอ้พรรคอ่าไม่ใช่พรรครวมไทยสร้างชาติพรรคพลังประชารัฐนะครับรวมกันแล้วเนี่ยยังยังห่างไกลพรรคก้าวไกลตรงเนี้ยหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยเป็นการเปิดรับบริจาคเป็นการเปิดให้บริจาคเนี่ยมันสะท้อนอะไร มันสะท้อนให้เห็นว่าวันนี้นะครับนะวันนี้มันเห็นอะไรครับอันนี้ก็คือการบริจาคนี้มาจากอะไรครับการเสียภาษีประจำปีนะครับ การเสียภาษีประจำปีเนี่ยเขาสามารถให้กำหนดได้ว่าเสียภาษีแล้วเนี่ยจะไปสนับสนุนพรรคการเมืองไหน ซึ่งแน่นอนครับคนแสดงเจตจำนงให้ไปสนับสนุนพรรคการเมืองชื่อพรรคก้าวไกลนั่นมันก็คือแสดงให้เห็นแล้วว่าวันนี้คนสนับสนุนพรรคก้าวไกลเป็นอย่างมากเมื่อสนับสนุนพรรคก้าวไกลเป็นอย่างมากพวกเขาก็คงต้องต้องคิดและคำนวณแล้วว่าเฮ้ยถ้าแบบเนี้ยโอกาสที่เขาจะสู้แบบตรงไปตรงมาสู้กันในสนามเลือกตั้งสู้กันในนี่ของประชาชนเขาคงไม่มีทางชนะพรรคก้าวไกลได้แน่ เขากำลังจะเล่นเส้นสนกลในนะครับเพื่อให้ตัวเองอยู่ในอำนาจเพื่อให้ตัวเองได้ครองอำนาจโดยไม่คิดถึงประชาชนแล้วหรือเปล่านะครับ หากปล่อยให้เลือกสมาชิกสภานะครับร่างรัฐธรรมนูญและผลจะออกมาอย่างไรนะครับขบวนขบวนท่านะครับและจังหวะก้าวภายใต้นะครับหลักการที่รอบคอบอย่างรัดกุมไม่ว่าจะมองผ่านนะครับทางพรรคเพื่อไทยพรรคภูมิใจไทยพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคพลังประชารัฐนะครับพรรคชาติไทยพัฒนาจึงมีความจำเป็นนะครับ จึงมีความจำเป็นแม้จะต้องเสี่ยงนะครับต่ออารมณ์ทางสังคมแต่ก็ต้องชัดว่าขบวนการในการตัดสินใจของประชามติและการร่างรัฐธรรมนูญจะเป็นปมในประเด็นร้อนแรงแม้ว่าจะอยู่ในมือของนายภูมิธรรมเวชยชัยก็ตามตอนนี้ผมบอกได้เลยครับว่าเขาพยายามทำทุกอย่าง หนึ่งนะครับคือยืดนะครับเวลาการร่างรัฐธรรมนูญออกไปสองก็คือทำยังไงก็ได้ให้นะครับสภาร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับสมาชิกนะครับสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือว่าสสรเนี่ยมาจากการเลือกของพวกเขา เขาจะทำทุกวิธีทางเขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้สมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือว่าสสรมาจากการเลือกของพวกเขาเหมือนที่พวกเขาใช้ตอนที่เป็นรัฐบาลยิ่งลักษณ์ นะครับก็คือเลือกมายี่สิบสองคนให้เป็นคนร่างแล้วให้ความชอบธรรมกับตัวเองโดยการบอกให้เลือกอีกเจ็ดสิบเจ็ดคนจังหวัดละเจ็ดคนเข้ามาแต่ไม่ได้มี บทบาทอะไรไม่ได้มีการร่างมีแค่มาดูเฉยๆแต่ยี่สิบสองคนนี้นะครับเป็นตัวหลักในการร่างเขาจึงร่างให้กับรัฐบาลของยิ่งลักษณ์ นี่นะครับคือสิ่งที่เกิดขึ้น นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นนี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นณตอนนี้ตอนนี้พรรคเพื่อไทยกำลังจะเล่นเกมนี้มันก็ไม่ต่างอะไรจากพวกเผด็จการรัฐประหารเพราะเผด็จการรัฐประหารเวลาที่ทำรัฐประหารเสร็จก็มาจะมาสร้างร่างรัฐธรรมนูญเพื่อให้ตัวเองมีอำนาจต่อเพื่อให้ตัวเองสืบทอดอำนาจต่อแต่สุดท้ายมันก็สู้พลังของประชาชนไม่ได้ และวันนี้ก็เหมือนกันเมื่อสู้ของพลังของประชาชนไม่ได้แทนที่เพื่อไทยเองจะยืนอยู่เคียงข้างประชาชนกลับไม่ยืนอยู่เคียงข้างประชาชนทำทุกวิธีทางทรยศประชาชนหักหลังประชาชนตบัดสัตย์ต่อประชาชนไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนไม่ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนเพียงเพื่อต้องการเข้าไปมีอำนาจเพื่อต้องการเข้าไป เป็นรัฐบาลแล้ววันนี้การร่างรัฐธรรมนูญแทนที่วันนี้ง่ายๆถ้าคุณทำเพื่อประชาชนคุณทำเพื่อประเทศชาติคุณเห็นประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักการร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ง่ายๆเลยครับก็คือทำประชามติเลยไม่ต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมาการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาคือการประวิงเวลาแล้วการตั้งคณะกรรมการขึ้นมานี้คือการผ่านงบประมาณของแผ่นดินโดยสิ้นเชิง การผ่านงบประมาณโดยใช้เหตุ หรือเปล่านะครับเป็นการผ่านงบประมาณโดยใช้เหตุหรือเปล่าทำไมจำเป็นขนาดนั้นเหรอครับ น่าจะทำประชามติได้เลยแล้วทำไมถึงไม่ยืนยัน ว่าสสรหรือสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญต้องมาจากการเลือกตั้งของประชาชน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำไมถึงไม่กล้ายืนยัน เพราะไม่คิดว่าจะให้นะครับสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยมาจากการเลือกของประชาชนแต่ตัวเองต้องการเป็นคนกำหนดตัวหรือกำหนดบุคคลที่จะเป็นสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญเหมือนกับที่ตนเองตอนนี้กำหนดคณะกรรมการนะครับ คณะกรรมการที่จะมานะครับศึกษาในเรื่องนี้ เป็นคนกำหนดออกมาแล้วสุดท้ายแล้วถ้าเราดูทั้งหมดเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือคนของพวกตัวเองคนของพรรคตัวเองคือคนของฝ่ายตัวเองเพื่ออะไรครับเพื่อให้คณะกรรมการความชอบธรรมเวลาที่เกิดอะไรขึ้นเวลาที่จะเกิดการโหวตอะไรขึ้นตัวเองก็โหวตชนะตั้งแต่ครั้งแรกเพราะอะไรครับเพราะในคณะกรรมการสามสิบห้าคน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นของพวกตัวเอง เป็นของนี่ของตัวเองอย่าคิดว่าประชาชนรู้ไม่ทันครับอย่าคิดว่าประชาชนรู้ไม่เท่าทันพวกคุณครับวันนี้บอกได้เลยครับว่าละครร่างรัฐธรรมนูญกำลังจะเริ่มและกำลังจะตบตาประชาชน ประชาชนต้องจับตาเรื่องนี้ประชาชนต้องออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้ประชาชนต้องออกมาติดตามเรื่องนี้วันนี้นะครับพรรคเพื่อไทยหรือรัฐบาลกำลังจะสร้างร่างรัฐธรรมนูญที่ให้เป็นประโยชน์ของพวกเขาเองโดยที่ไม่คำนึงถึงประโยชน์ของประชาชนและจะทำให้เสียงของประชาชน นะครับไม่มีความหมายเหมือนที่ผ่านมา ประชาชนก็ต้องมามีปัญหากันอีกแบบนี้ วันนี้ง่ายๆเลยเพื่อให้ทุกอย่างถ้าบอกว่าวันนี้ต้องการให้ปองดองให้ให้ไม่เกิดความขัดแย้งแล้วอะไรแล้ว ก็ทำไมล่ะครับแฟร์ๆกันไปเลยให้ประชาชนทั้งประเทศช่วยกันเลือก นะครับสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือว่าสสรที่มาจากประชาชนเลยเพราะฉะนั้นประชาชนทุกฝ่ายจะเป็นคนเลือกมาถูกต้องไหม อ่ะก็เลือกกันมาคนนี้ก็เลือกมาคนนี้ก็เลือกมาทั้งประเทศช่วยกันเลือกก็จบเพราะมันทุกฝ่ายช่วยกันเลือกแบบนี้แฟร์ทุกทุกอย่างแล้วก็ให้นะครับสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญทั้งหมดนะครับที่ประชาชนเป็นคนเลือกมาสมมติว่าต้องการสองร้อยคนก็เลือกมาสองร้อยคน เลือกมาแล้วก็ กำหนดเลยครับว่าให้สมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยใช้เวลาหนึ่งปีต้องร่างรัฐธรรมนูญให้เสร็จหลังจากนั้นเมื่อร่างเสร็จก็ทำประชามติอีกรอบก็คือจบแล้ว สรุปแล้วเนี่ยคือทำประชามติรอบแรกนะครับแล้วก็เลือกนะครับสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยที่เกิดจากการเลือกของประชาชนเนี่ยครั้งแรกเนี่ยก็คือทำประชามติประมาณสักสามสิบวัน ไอ้เก้าสิบวัน ครับเก้าสิบวันก็ประมาณนี้นะครับทำประชามติครั้งแรกเลือกสสรอีก สามเดือน หลังจากนั้นก็มาร่างรัฐธรรมนูญปีหนึ่ง นะครับแล้วก็มาทำไอ้นี่อีกสามเดือนรวมๆแล้วเบ็ดเสร็จเนี่ยปีหนึ่ง สองปีง่ายๆสองปีก็ได้ร่างรัฐธรรมนูญเสร็จเรียบร้อยแล้วทำไมไม่ทำ เรื่องง่ายๆแค่นี้ทำไม นะครับรัฐบาลไม่ทำ โดยเฉพาะภูมิธรรมทำไมไม่ทำเพราะภูมิธรรมต้องการเล่นเกมนี้หรือเปล่าหนึ่งคือยืดเวลาไปสองคือเอางบประมาณมาผ่านเล่นให้ในคณะกรรมการเนี่ยนะครับได้ผ่านเล่น ยืดเวลาให้ให้ไปถึงสี่ปีและที่สำคัญต้องการให้สภาร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย นะครับมาจากการเลือกของพวกเขาเองมาจากการกำหนดของพวกเขาเองถ้ามาจากการเลือกของพวกเขาเองและมากำหนดนะครับโดยพวกเขาเองเพราะฉะนั้นร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้มันก็จะไม่เป็นรัฐธรรมนูญของฉบับของประชาชน ใช่หรือเปล่า นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะตอนนี้นี่คือสิ่งที่เห็นจากภาพรวมนี่คือจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นการวิเคราะห์เอาข้อมูลทั้งหมดมาวิเคราะห์อีกมุมอีกด้านส่วนใครจะเชื่อหรือเปล่าก็แล้วแต่หรือจะบอกว่าเฮ้ยมาปั่นมาเสี้ยมมา สร้างความขัดแย้งก็แล้วแต่คุณจะคิดครับถ้าคุณคิดว่าสิ่งที่ออกมาพูดทั้งหมดคือการสร้างความขัดแย้ง แล้วอะไรนะครับ ที่มันดีกว่านี้ คุณอธิบายไปดิครับ เพราะอะไรครับเพราะวันนี้ รับความจริงไม่ได้พูดความจริงไม่ได้เถียงไม่ได้ก็จะบอกว่าสร้างความขัดแย้งอย่างเดียวทำได้แค่นี้ เหมือนกับตอนนี้นึกอะไรไม่ออกนะครับพรรคก้าวไกลว่าอะไรพรรคก้าวไกลไม่ได้ก็หนึ่งหนึ่งสอง ล้มสถาบันอยู่แค่นี้ แต่ไม่รู้ว่าล้มล้มยังไงนะรู้แต่ว่ารู้รู้แต่ว่าล้มพรรคล้มสถาบัน นะครับรู้แต่ว่าพรรคแก้หนึ่งหนึ่งสองรู้อยู่แค่นี้ นี่แหละครับคือสิ่งที่ไม่คิดจะหาความรู้ แล้วคิดจะมาโต้เถียงกับเขาแต่ใช้แบบกำปั้นทุบดินพวกนี้ผมบอกเลยว่าสำหรับผมนะผมไม่ให้ค่า เพราะพวกนี้สำหรับผมเปรียบเสมือนหมาตัวหนึ่งเท่านั้น ที่เห่าเวลาเห็นราชสีห์ เพราะฉะนั้นราชสีห์ จะไม่เห่าตอบกับหมาพวกนี้ ปล่อยให้หมาพวกนี้มันเห่าไปเพราะมันสุดท้ายมันก็ได้แค่เห่ามีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ